สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะฮะ อยู่กับเกมมือถือ อ่า Cluck Cluck Night หรือเปล่าอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เป็นเกมแนว ล่าไก่ ล่าไก่มาย่างเออนะครับ ประมาณนี้เนี่ยเหมือนเป็นคน versus ไก่นะครับ คล้ายๆ Dead by Daylight ดูมันทรงมันคล้ายๆกันนะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่หรอกนะครับ อ่ะ ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผมก็ลิงก์โหลดอยู่ เดี๋ยวจัดไว้ให้ด้านล่างนะนี่คุณจะเป็น พี่หนวดคนนี้หรือไก่กระตักตากนะครับผมอันนี้แล้วแต่เลยเราจัดเป็นพี่หนวดดีกว่าครับผม ไล่ตืบไล่ตืบ อ่ะรอกันสักครู่แล้วกัน มาแล้ววะ นี่ครับผม มีอะไรบ้างอ่ะมี item ด้วยเหรอมี item ไม่ใช้ด้วยเหรอนี่ไก่กระตักกระตากนะ <laughs> มีจริงมีตัวให้เลือกด้วยนะครับ แต่ว่า ก็ มันต้องต้องดูใช่ไหม ดูเพื่อให้ทดลองเล่นนะครับผมอาจจะต้องเก็บตังค์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมีตอนนี้มีแค่สี่ตัวละครในในในคนนะ ไปดิ รออะไร มาแล้วครับ นี่ นะครับก็จะมีบอกครับผมเนี่ยเราก็ต้องล่าไก่นะครับผมก็ดูกล้องวงจรปิดได้เนี่ยมีเครื่อง นู่นนั่นนี่หมดเลยเหมือนกันเลยนะเหมือนกับเดนบาย ที่ว่าต้องให้ทำเครื่องอะไรของมันนะ เออนั่นอ่าไปครับผมอันนี้คืออะไร เฮ้ยมีเสียงว่ามีเสียงดัง มีเสียงดังมาทางด้านนี้ ยี่สิบกว่าเมตรนะฮะยี่สิบกว่าเมตร ฟาดดิ ฟาดปุ๊บแล้วแม่งหยุดยืนแอคด้วยแม่งเสียง เสียงอะไรฮะ เสียงอะไรวะ มาเน่ อยู่กันแถวๆนี้แหละ ฟาดเขาให้เนี่ยอยู่ในกล่องหรือเปล่าไอ้หนูมันมีการหลบในกล่องเนี่ยนะฮะไอ้พวกอ้าวไอ้ไก่ มานี่ เนี่ยมันเรายืนแอคทำไมวะ เสียลมตรงนี้ครับผม แม่งยืนแอคเนี่ย speed อ่าเห็นเห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้า เห็นรอยเท้าไอ้หนูมันนี่อ้าวไปไหนแล้วโอ้ยฟาดวืดยา นี่มันมี skill ด้วยนะครับ skill แบบมองอ่า auto ฟาดแบบจังๆหนึ่งทีนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จับทำอันนี้ฮะ จับมันครับผมย่างนี่แบบนี้ ย่างบาร์บีคิวนะครับ ก็โอเคไป เฮ้ยเจอหนึ่งต้นเจอหนึ่งเจอหนึ่งตัวอยู่ไหน มึงใช่ไหม สี่สิบว่า เฮ้ยไปไหนละ อันนะ มีอะไรหรือเปล่าไม่มี เออ เฮ้ยมันทำลายไปได้เยอะแล้วว่ะพวกนี้มันเก่งเว้ย ต้องใช้ skill ครับผม ไม่ไหวแล้ว มานี่ อ้าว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 หนึ่งทีไอ้น้อง อยาอยาเห็นเห็นนะ เห็นตีนนะ เห็นตีนนะ ไปไหนหนู มานี่ชี้ หือ เฮ้ยเฮ้ยมีคนตามมา น้องโมนี่โม อย่ายืนแอคไอ้บ้าเอ้ย ไปต่อครับผม โอเค เดินดิ เดินดิ speed ดิ อ้อมกลายเป็นอ้อมเลยทีเดียว เฮ้ย โอ้ยตายแล้วมันทำมันมันหลุด มันหลุดได้นะครับผม ขึ้นเลยขึ้นเลย อ้าว ไอ้นี่ ไปไหน เฮ้ย ยา โอ้ my god จบเลย <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนี้นะแบบ เปิดกรงหนีออกไปอ่ะ เออ นะครับผม แหม ขึ้นเลย อ่ะ ก็ทำอะไรเสร็จก็รับของรางวัลไป นู่นนั่นนี่ นะครับ เลเวลสามแล้ว เดี๋ยวเราเลเวลห้านี่มันคืออะไร อันนี้น่าจะเป็น rank ใช่ไหม นะครับ เปิดกล่องครับผม เพื่อที่จะได้รับของรางวัลนะครับ ซึ่ง เราก็มาที่ตรงนี้ครับผม นี่ กดปั๊บ ปั๊บ นี่ อัปเกรดไก่ได้ เออ นะครับ ประมาณนี้ ยังไงอีก มันมี skill ด้วยนะ เนี่ย น่าจะเป็น skill แบบ เดินไร้ร่องรอยอะไรอย่างนี้เปล่า นี่มีโคตรไก่นะ ไก่บึก <laughs> นะฮะ โอเค ประมาณนี้ มีอัปเกรดก็อัปเกรดไปก่อน นะฮะ ชึบ เผื่อเราจะไปเล่นไก่บ้าง โอเค มีหลากหลายไก่บ้างนี้ละกัน ส่วนตัวคนนี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มีสกง skill เหมือนกันนะครับ ไปลองดูกันเองแล้วกัน นะ มา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วก็ระบบ training ครับผม มันคืออะไรนะครับ สามารถดูโฆษณาเพื่อให้ double ได้นะครับผม นี่ฮะ ก็เป็นห้องทดลองพี่แก <laughs> อ่าเราสวิปไก่ไหมเนี่ย ก็ไก่มันเอาเหมือนแบบเป็นโรงงานไก่นะครับ อะไรประมาณนี้ กดได้ไหมเนี่ย อาจจะต้องมีสะสมไอ้พวกนี้ก่อนนะแล้วก็มากดเพื่อเพิ่มอะไรสักอย่าง เออนะครับ ก็มาลองดูแล้วกันไม่รู้มั่วๆเอา <laughs> มาอีกสักหนึ่งตามาแหมีเป็นทีมด้วยยังไงวะ อ๋อ ไม่ต้องทีมหรอกโซโล่ไป เป็นไอ้นี่เหมือนเดิม ผู้พันหนวด มาแล้ววะ ไป ด่านไหนวะเนี่ย ไปก่อนเลยเจออยู่ใกล้ๆด้านล่าง นะครับผม ไปไหนละ ด่านนี้มันด่านอะไรวะเนี่ย อ๋อ อยู่ด้านล่าง เฮ้ย อันนี้มีการเตือน เฮ้ย ยายา พวกไก่เอ้ย ต้องวิ่งแล้ว เรียบร้อยไหม มา อ้าว หนึ่งที หนึ่งทีก่อน เนี่ยมัวแต่อื้อครับผมทุกท่าน นั่งเซ็งเลย อ่ะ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 ไปไหน ไปไหน ไปไหน ขนลุยแล้ว ขนลุยแล้ว นี่ มา มา จับย่างซะเลยนี่ ไก่ไม่เชื่อง นะฮะ ตรงนี้มันมีอะไร มันมีอะไรไหม โอเค ซูมดูดิ ซูมดู อ่ะอ่ะช่วย ช่วยเพื่อนเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เว้ย มันอยู่ไหนวะ นึกว่ามา ในนี้หรือเปล่า แหม เจ้าหัวเราะทำไม <laughs> ตีก็ไม่โดน ยี่สิบเมตร มาแล้ว มันอยู่สถานนี้แหละ นี่ไงเรา วางกับดักกูเหรอ โมโห โมโห สปีดใส่ ไปไหน ขนลุย โชคดีนะ โชคดีที่ขนลุย ไปแล้ว ฉันเจอกันแล้ว มันเดินเร็วไว้ตัวนี้ เราด้านล่าง เดินเร็ว ใช่ไหม เดินเร็วใช่ไหม เดินเร็วใช่ไหม ไม่น่าทันเว้ย มันทำลายเครื่องนี่ไปเยอะเลยเนี่ย ไปไหนละ เอ้ย อยู่ไหนกันวะ อ้าว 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 มีว่ะ มีว่ะ ที่อยู่ตรงไหนวะ ไปไหนกันหมดวะ อ้าว แดเนียลเหรอ เฮ้ย อย่ายืนแอคดิ โอ้โห โมโห โมโหอ่ะ ตีแล้วก็แอคอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยไม่ทันเลยเนี่ย ผมนี่ขึ้นเลยครับ มา มา เราจะแพ้อีกแล้วมั้งเนี่ย ใจเย็น พังไปเยอะแล้วนะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ อื้อหือ รอแร่ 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 นะฮะ รอแร่นะ ด้านล่างมีงาน ด้านล่างมีงาน ยังไง มันไปไหนแล้ว อืม อยู่ไหนกัน อยู่ตรงนี้ นี่ไง เพื่อน เอ้ย อย่า อย่า โอ้โห บับไปหนึ่งที โอ้โห ตายแล้ว โอ้ ลื่นอีกต่างหาก บับไปอีกหนึ่งที นี่ โมโห <laughs> โอเค ประมาณนี้ นะฮะ ก็เปิดของรางวัลไป ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ขำๆแล้วกัน เออ นะครับ เกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็น reward นะครับ ก็ รับของรางวัลนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เวลาทำภารกิจเสร็จ มันไม่ได้แต่ไก่วะ เพิ่มความสามารถให้ไก่อย่างเงี้ย นะ โอเค ก็ไปลองดูนะครับผม ใครชอบแนวนี้ก็ จัดไปนะจ๊ะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง เป็นไก่บ้างดีกว่า แบบขำๆ ไปลูก แน่ เฮ้ย มันใช้ผู้หญิงว่ะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อมีรอยเท้าหลบในนี้ ปึ๊บ นี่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  มาแล้ว จิกจิกจิกเข้าให้ จิกเข้าให้ มาช่วยกันจิกเร็ว จิกเข้าให้ อ๋อมันวางบอมว่ะ อ๋อมันมีบอมเว้ยเฮ้ย เอา ไปเร็ว ไปเร็ว ไข่นี่ทำอะไรได้วะ เอาวางไข่ครับผมทุกท่าน เราก็แอบจิก จึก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  จิกครับผมมันจะไม่ได้ยินเสียง <laughs> ใช่ปะวะ ไม่มั่นใจนะ เฮ้ย เพื่อนพาหายนะมาให้ปะ เอ้ย มันเห็นแล้ว โอ้ my god อย่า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  แล้วก็จิกต่อครับผม จึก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  พอใกล้ๆปุ๊บ ค่อยไปเอาระเบิด เออ อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่านะ เออ มีเห็นคนอื่นปะ อ๋อ เราจำเราเห็นแต่พวกเดียวกันนะฮะ เอาดิ มา เก็บระเบิด วาบเอาให้ จิกต่อเนื่อง ชุบฉับ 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 จะพังแล้ว เออ โอเคครับผม อันนี้คืออะไรหัวอ๋อ อันนี้เดินแบบไลท์ อ๋อ เดินแบบ speed จิกชวนจิก จุกจัก จึกจัก ไปเลื่อน เลื่อนไปเร็ว ทิ้งไข่ไว้ เออ นี่ ไม่รู้ทิ้งไว้แล้วได้อะไร เดินครับผม ปับปับปับตามเพื่อนไป ใส่กล่องไม่ได้ซะด้วย เฮ้ย อะไร อะไร เป็นการวางระเบิดแล้วก็ อ้าว ประตูเปิด ประตูเปิดแล้ว เฮ้ย เพื่อนออกมาดิ ประตูเปิดแล้วเว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว อืม ไม่มี speed speed หมด โอ้ my god ไปแล้ว ไปแล้ว เย้ <laughs> โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ คล้ายกันเด๊ะนะครับผม แค่เปลี่ยนจาก คนนักฆ่าเป็นกับ ลุงหนวด แล้วก็ไก่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ต่อมาเป็นระบบเพิ่มเพื่อน นะครับ ก็ search ช่อง search ชื่ออะไรกันไปเลยนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร reward ต่างๆนะฮะ แล้วก็อีไลวันนะที่เห็นอยู่ นี่ เจ็ดวันได้น้องคนนี้ skin เขาว่างั้น นะครับ นะฮะ อันนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นะครับผมอ่ะ setting ครับผมก็มีในเรื่องของ ภาษาอังกฤษนะครับแค่นั้นเอง นะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรอ๋อ รับของรางวัลก่อน โอเคผมโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันไปลองเล่นกันดูนะครับไปละ